ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการทูไนท์โชว์และแน่นอนครับนี่คือช่วง Amazing ต่างแดน Amazing ต่างแดนของเราในวันนี้ยังคงอยู่ใน Luang Prabang อยู่
ครับ
เนื่องจากหาทางกลับไม่เจอ
<laughs>
เรายังมีเมนูอยู่ที่ได้สัญญากับท่านผู้ชมไว้ว่าในสัปดาห์นี้เราก็จะเอาเมนูซึ่งต้อง Luang Prabang แท้ๆเท่านั้นและบางคนที่เคยไปถึง Luang Prabang ไปเที่ยวมาแล้วด้วยซ้ำไม่เคยกินอาหาร Luang Prabang แบบนี้เลย
ครับ
คุณณวัฒน์ อิสระไกรศรี
โอ้โห
ได้เดินทาง
ไม่ ไม่ไม่
เสาะหา
เสาะหา
เต็มยศแล้วเกิน
ไม่ต้องนามสกุลเต็มก็ได้นะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าครั้งนี้ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเสาะหา
ไม่ได้
อ่
เอาสอ
จริงๆ
าคุณเสาะ
หาสอหา
เสาะหาจริงๆท่านผู้ชม
หา
ครับ
จะไม่เคยทานอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแม้กระทั่งพวกผมเองยังชั่งใจกันอยู่
อ่า
ว่า
ตอนแรกบอกว่าอ่าพี่ณวัฒน์อิสระไกรศรีเนี่ย
อ่า เออ
แนะนำว่าเอ้ยโกต้องทำแบบนี้นะ
เออ
เออ
อุตตะ
เออ แล้วมันจะทำได้หรือเปล่า
งงอ่ะ เออ
ครับ
เราไป Luang Prabang กันครับ
ครับก่อนที่จะไปทำนะวันนี้ให้ทางบ้านเตรียมปากกากับกระดาษไปเลยเพราะวันนี้จะมีเขาเรียกว่าสูตรเด็ดของสลัดน้ำ Luang Prabang ซึ่งหาที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่แต่ก่อนไปที่อื่นไปที่นี่ก่อนนะครับ
สวยซะ
เราไปชมบรรยากาศ ถ้าเช้าเช้าใครตื่นมานะครับถ้าเกิดมีที่ลงที่รักไปด้วยนะฮะคุณอ๋อคุณก็จะจับมือจูงมือไปริมแม่น้ำโขง
แล้วก็ปล่อยในน้ำโขงให้ลอยไปเลย
บ้า เขาแฟนคุณไม่ใช่ปลาบึกนะมาปล่อย
<laughs>
น้ำโขงเนี่ยครับก็มีบรรยากาศให้ล่องเรือนะครับส่วนมากแล้วพูดจริงๆนะบางทีนักท่องเที่ยวไปตามโปรแกรมแดดเปรี้ยงเลยนะฮะบ่ายสองล่องกันอย่างเงี้ยน่ากลัวมากกลับมาจะเป็นปลาเค็มหมดนะฮะ
เออ
ส่วน
กรุณานะครับ
ไปเช้าเช้าไปเช้าเช้า
ส่วนใหญ่
ตื่นให้เช้าไปลงเรือ
ที่นี่เขามีสินค้าเหมือนโอท็อปบ้านเราขายอย่างหนึ่ง
อะไรครับ
มีอะไรฮะ
ฝรั่งแดดเดียวฮะ
<laughs> ไม่ใช่แล้วก็ไปอาบแดดเฉย
เอาเป็นว่าไม่เช้าก็เย็นไปล่องกันซะให้เรียบร้อยนะครับอย่าไปล่องกันมาประมาณว่าโหสิบโมงสิบเอ็ดโมงมันก็นั่น
ฮะ
โอ้โหอันนี้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ต้องไม่
ไป
นี่เช้าอันนี้เช้า
พลาด
แนะนำว่าก่อนไปล่องเรือเช้ากว่านั้นอีกสักนิดนึงหรือไม่ไปอยู่อีกสองวันวันที่สองก็ได้ตื่นมาครับประมาณตีสี่ครึ่งมาตักบาตรข้าวเหนียว
ครับ
อ๋อ
อันนี้นะบอกเลยว่าถ้าใครไปหลวงพระบางแล้วไม่ได้ทำที่
สุดยอด
เรียกว่าไปไม่ถึงครับ
อื่น ไปไม่ถึงเพราะว่า
มีอยู่ที่เดียว
ทุก ทุกวันใน Luang Prabang จะมีพระสงฆ์และสามเณรรวมกันสองร้อยห้าสิบรูป จนถึงสามร้อยกว่านะครับและทุกวัดจะต้องมาเดินอยู่บนถนนสายเดียวกันเอาเฉพาะข้าวเหนียวนะครับท่านผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะคนไทยไม่ต้องเอาขนมขบเคี้ยวไม่ต้องเอาซองผ้าป่าไป
ไม่ ไม่รับ
ไม่ต้อง
ใส่ นะฮะไม่ต้องเอาน้ำพริกโอ้โหสงสารพระเอาน้ำ
แหมเอาซองซองผ้าป่าไปใส่ให้พระก็เกิน
เพราะว่าไม่
ก็เกิน
ไม่เหมือนซอง
พอเงิน
เหตุ
ปัจจัยซองปัจจัยซอง
ซองปัจจัยเออลืมไป
เออซอง
ปัจจัยซอง
ขอโทษ
ปัจจัยก็ซองปัจจัยเขารับแต่
ปัจจัยซอง
จะ
ข้าวเหนียวแล้วก็ปั้นใส่เท่านั้น
ครับเป็นประเพณีแล้วไม่ต้องทำเป็นว่าใจบุญเยอะนะครับว่าจะต้องใส่ข้าวเหนียวสักครึ่งลิตรไม่ต้อง
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
แค่หยิบมือเดียว
หน่อยเดียว
ปั้นหนึ่งฮะปั้นมือนิดเดียว
การ การทำบุญของคนที่นี่เขาแบ่งสรรปันส่วนกันคนละนิด
ให้คนอื่นได้ทำด้วย
ให้คนอื่นได้ทำกันแล้วพระสงฆ์หรือสามเณรเนี่ยก็จะนำข้าวเหนียวกลับไปที่วัด
ครับ
และที่วัดจะมีคนทำกับข้าวรอก็คือพวกมัคคทายกหรือบางทีวันเกิดบอกมัคคทายกไม่ต้องทำก็จะทำแกงไปเตรียมรอไว้แล้วก็รับประทานกับข้าวเหนียว
อืม ใช่
อันนี้ต้องทำ
อันนี้คนที่ชอบถ่ายรูปจะสวยมากนะครับคุณ
สวย
ครับ
ผู้ชมครับคือในถนนเมนหลักเขาเนี่ยจะเห็นทิวของเอ่อ
พระ
พระกับสามเณรเนี่ยนะครับเป็นแถวยาวสีส้มสวยงามเลย
อ่า นี่นี่นี่ดูดูดูเดี๋ยวมันคุ้มนะ
สวยมากสวยมาก
อันนี้ไม่ได้จัดสำหรับในการทำประเพณีนะแต่มีแบบนี้ทุก
ทุก
ทุก
วัน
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 ไม่ว่าคุณไปวันไหนถ้า ถ้าไม่มีมาตัดหัวโกะได้เลย
ใช่ครับ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องมีทุกวัน
<laughs> มีทุกวัน
ไม่ต้องกลัวมีทุกวัน
นะครับแต่ข้อสำคัญคือเมื่อสักครู่นี้ห้ามใส่นะครับแล้วก็แต่งตัวให้มิดชิดด้วยนะครับว่าผู้หญิงนี่จะต้องเรียบร้อยด้วยนะครับอ่ะนี่
ครับ เขาถอดรองเท้าด้วยนะครับ
นะครับนี่ฝากกันไว้นะครับแล้วก็เสื่อเนี่ยไปขอโรงแรมได้นะครับไปปูแล้วก็นั่งซะนะครับอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในประเพณีที่จะต้องไปนะครับถ้าเกิดใครไม่ต้องการตากแดดต้องการชิมบรรยากาศชิลให้เดินตั้งแต่ตักบาตรเสร็จมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณกิโลเสร็จตึกใน Luang Prabang เป็นตึกที่คลาสสิกแบบสไตล์กึ่งฝรั่งเศสกึ่ง local มีให้ชมเยอะแล้วเมื่อเดินมาสักพักหนึ่งเราจะเจอของที่เป็นท้องถิ่นทุกอย่างไม่มีร้านสะดวกซื้อแม้กระทั่งหนึ่งร้านใน Luang Prabang หาไม่เจอ
อันนี้จะเป็นชาวบ้านแท้ๆมาขาย
ถูกต้องกล้วยปิ้งกล้วยปิ้งมันปิ้งแต่บอกนะบอกความลับท่านผู้ชมทางบ้านหรือคนที่ขาย
กล้วยปิ้ง มันปิ้ง
ผมไปแอบสืบความลับบอกตรงๆว่าอร่อยและดูดีมาก กล้วยเนี่ยนะฮะจะต้องเป็นกล้วยที่ไม่สุกมากนะครับแค่ห่ำๆแล้วนำไปตากแดดอย่างน้อยหนึ่งวันแล้วถึงจะนำมาปิ้งครับเป็นกล้วยแดดเดียวปิ้งอร่อยสุดยอดข้างในมันจะแบบมันจะไม่แฉะเลยมันจะหวานแห้งนะครับอันนี้คือเมนูแรกนะครับ
คือไหนกล้วยไม่มีมาฝากเหรอ
อร่อยมากไม่กล้าเอามานะฮะเกรงว่าเดี๋ยวจะเสียรสชาติ
น้ำครกน้ำครก
นมโครก
น้ำครก
นมโครกเนี่ยดังมากนะครับร้านดังๆมีอยู่ประมาณ สามสี่ ร้านไปตามหากันเอาเองมะพร้าวก็ขูดเอง
ครับ
แป้งก็เอาข้าวเนี่ยมามั่งโม่กันเองผสมกันข้างหลังเลยนะครับรสชาติออกมา
อ่าฮะ
perfect มากแต่จริงๆค่าครองชีพใน Luang Prabang ไม่ถูกนะ
แพงครับ
ขนมครกแบบนี้นะให้ทั้งหมดห้าคู่นะสี่สิบบาท
อุ้ย
จริงครับ
หลวงพ่อหลวง Luang Prabang เหมือนกับคล้ายๆฝรั่งเศสแล้วครับ
สี่สิบบาท ถูก
ค่าครองชีพค่อนข้างแพง
กำลังจะบอกเลยนะครับว่าอาหารริมถนนแพงบางทีแพงกว่าอาหารในภัตตาคารอีกนะครับถ้าเป็นอาหารที่แบบหายากๆครับแพงจริงๆ
เอ้พี่เขาเขาเขาจ่ายกันเป็น ยู เอส ดอลลาร์เป็น
เอาจริงๆ
ได้ครับบาทก็ได้ ยู เอสก็ได้
บาทได้หมด
กีบก็ได้ครับแล้วแต่มีอะไรได้หมดครับมียูโรก็ใช้ได้ครับ
ได้หมด ได้หมดครับเขาเข้าใจครับ
เขาเข้าใจนะฮะก็เช้าๆก็สามารถจะเดินไปดูพวกตลาดแบบนี้ได้ถ้าตลาดด้านในก็จะขายพวกอะไรบ้างผลไม้ ของกินก็สุดแท้แต่มีทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับที่หลวงพระบาง
คือ เนี่ยดูเลยน่าเที่ยวมากครับ
ใน Luang Prabang นะครับมีทัวร์อีกประเภทหนึ่งคือทัวร์ทำอาหารอยากให้ทำถึงเลยอาจารย์นะอาจารย์ปรุงอาหารเก่งๆก็น่าจะ
ใช่
ได้เลยได้เลย
ทำ
คือเขาจะให้ชาวต่างชาติหรือให้ใครก็ตามที่สนใจ
<laughs> ไปซื้อของ อืม
ไปซื้อของที่ตลาด
ตาม list เลย
นี่ตาม list นี้เลยฮะ
อ่าแล้ว
แล้วก็เขาจะมาสอนทำอาหาร
เอากลับมา แล้วมาแล้วเดี๋ยวตอนตอนสิบเอ็ดโมงมาทำคุณไปซื้อกันมาแล้วคุณไปเจี๊ยกาแฟกาแฟไปจิบอะไร
ครับ แล้วแต่
เออเออเออ
ก็เรื่องคุณแต่คุณต้องซื้อนะคุณต้องไปหามานะเขาบอกว่า
หนึ่งสองสามสี่ตามนี้
ผักนี่เขาเรียกว่าอันนี้อ่าเครื่องปรุงแบบนี้คุณไปมาที่ตลาดเช้า
ใช่เขาให้เขาให้เขาให้มา
ครับ
กลับมาแล้วเดี๋ยวจะสอนให้
แล้วพอสอนเสร็จทำกันเสร็จเรียบร้อยก็กินกันเองนั่นแหละ
กินกันเอง
โอ้เออเออ
อืมเขา
นี่ฮะเช้า
เออเออ
สอนเขาสอนครับ
เช้าเช้าก็จะมี
เนี่ยเดี๋ยวคุณดูตลาดเท่มากคุณณวัฒน์
ตลาดน่าเดินมาก
สดหมดเลยนะครับพวกของเป็นๆอย่างเช่นปลาไก่อย่างเงี้ย ก็จะขายของสดหมดถ้าเกิดใครชอบ
ข้อได้เปรียบคืออากาศ
อากาศดี
อากาศดีครับ
Luang Prabang อากาศดีนะครับไม่ใช่เวียงจันทร์นะหลวงพระบางนี่ชิลเหมือนแม่ฮ่องสอนตลอดนะครับ
อากาศดี ครับ ครับปลานิลเขายังเอามาขายสดๆนะฮะถ้าท่านซื้อปุ๊บเนี่ย
โอ้
ครับ
เขาถึงจะทำให้
นี่ที่บ้านเราเนี่ยปกติที่บ้านเราเนี่ยคือวางวางไปที่เรียบร้อยคือตายมาแล้วแต่
โอ้ยปลานิลมาเรียบร้อยแล้วครับ ครับ
ครับ
ว่านี่ต้องแบบว่าว่ายๆอยู่เลย
แล้วดูดูปลานิลเขาดิครับ
ฮะดูเห็นไหมเวลาเวลาเวลาซื้อปั๊บเนี่ยก็คือหยิบมาจากเป็นๆเลยนะ
ตัว ทำ ทำเลยครับ
ถ้าใครจิตใจไม่แข็งก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่ต้องซื้อ
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเดินทะลุตลาดครับชมภาพต่ออันนี้คุณต้องกิน
ร้านกาแฟ
ถ้าไปนะไม่ได้กินต้องกลับไปแก้มือนะครับร้านกาแฟประชานิยมดังที่สุดในเมือง
ใช่
ชื่อว่ากาแฟประชานิยม
ฮะ
ชื่อร้านเขาครับ
หาลายแทงให้ดีมีร้านเดียวไม่
ครับ แล้วดูคนเนี่ยฮะ
ไม่มีสาขาอีบอกว่าอีขายมาสามสิบกว่าปีแล้วนะ ฝีมืออ้วไม่เคยตกว่าขายไม่กี่ชั่วโมงอ้วรวยมากๆกาแฟ เป็นผลผลิตกาแฟที่เอามาจากในประเทศลาวเท่านั้น ข้อจำกัดของเขานะกาแฟต้องปลูกจากในลาวเราเคยพาไปดูกาแฟแล้วนะครับอย่างบางที่ก็จะปลูกทางบางหุบเขาได้นำกาแฟนั้นมาบดด้วยตัวเองมาคั่วแล้วก็ผสมนมต่างๆตามสูตรของตัวเอง
ฮะ ฮะ
ใครที่ไปร้านกาแฟประชานิยมดังเพราะว่ามันเป็นกาแฟโลคอลชงแก้วต่อแก้วนะฮะแล้วนอกจากนั้นนะ
ผมว่าบรรยากาศมันให้ด้วยครับท่านผู้ชมและการนั่งอยู่ในตลาดเช้าแบบนี้และกินกาแฟนะ
อืม
ครับ
มันจะมีอะไรเท่เท่ากับกินกาแฟในตลาดนะ
ใช่ แล้วมันอร่อยมากผมก็เลยกินหมดเลยไม่ได้เอามาฝากนะฮะ
ขอบคุณมากครับ ผมขอบคุณผมขอบคุณในความมีน้ำใจของคุณนะครับ
จะ
ซาบซาบซึ้งอย่างไม่รู้
กินกัน
ซาบซึ้งซาบใช่ใช่ครับ
จะพูดอะไรคำไหนเปรียบได้เลยครับ
ข้างๆเออมาเก็บไว้ก่อนมาหลังเดียว
อยากจะพูดบ้างแต่ออกอากาศไม่ได้ครับครับ
ข้างๆก็จะมีเ
นี่นี่นี่
โจ๊ก
ขาเรียกว่าไม่ใช่ฮะเขาเขาเรียกเหมือนเหมือนกับเหมือนกับอะไรนะเหมือนข้าวข้าวเปียกเส้นเหมือนกับข้าวเกรียบปากหม้อ
อืม
ร้านนี้ก็เป็นร้านเขาพูดง่ายๆขายคู่กันกับกาแฟเขาขายสองอย่าง
อืม อืม
ถ้าใครต้องการของหนักก็กระเถิบโต๊ะไปอีกนิดเดียวนะฮะอีกประมาณสักประมาณสิบเมตรแล้วก็จะมีขายของหนักแบบนี้ข้างร้านกาแฟประชานิยม
อืม อืม
อันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่คุณต้องกินเลยหลังจากนั้นนะครับเราไปดูวัดอีกสักนิดหนึ่ง
เขากินกันอย่างนั้น จริง
เอาสักวัดหนึ่งแล้วกันนะฮะจะได้แบบ รู้จักวัดเกือบทั้งหมดนะฮะอันนี้เป็นวัดใหม่สุวรรณภูมารามนะครับซึ่งถือว่าเป็นวัดที่สมเด็จพระสังฆราชของประเทศเคยประทับอยู่ก็เลยนำมาฝากกันนะครับเป็นวัดที่มีหลังคาโบสถ์แล้วก็ตัวผนังของโบสถ์เขาบอกว่าได้ขึ้นชื่อว่าวัดหนึ่งที่สวยที่สุด นะครับถ้าเข้าไปดูใกล้ๆนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าดูด้านในด้านข้างๆด้วยเนี่ยฮะ
เนี่ยครับ
ด้านข้างๆเขาบอกในสมัยก่อนนะเป็นทองจริงนะแต่ปัจจุบันต้องเคลือบทองแล้วนะเพราะจริงๆแล้วก็ต้องเก็บกันแล้วล่ะนะครับเพราะว่าวัดนี้จะเปิด
โบราณ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ
นะครับไปตอน้ไหนก็ยังเปิดอยู่นะครับแต่ว่าเรื่องราวทางศาสนาบวกกับเรื่องของสมเด็จพระสังฆราชและก็การปกครองในระบอบอดีตของเขาเนี่ยมาผนวกกันเป็นเรื่องแกะสลักจากแผ่นทองล้อมอุโบสถเลยก็เลยกลายเป็นสิ่งที่โดดเด่น แล้วก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่นะครับยูเนสโกนะครับบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เล่าประวัติศาสตร์ ของผู้คนได้อย่างละเอียดและมีคุณสมบัติครบส่วนหนึ่งทำให้เป็นมรดกโลกได้ นะครับ
คือสามารถนักท่องเที่ยวสามารถถ่ายรูปถ่ายอะไรได้หมด
ได้หมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าอย่าไปลูบไปคำของเขานะฮะแต่ว่าสวยงามเพราะว่าอุโบสถจะแปลกและแตกต่างจากวัดอื่นอ่านะครับอยู่วัดนานเดี๋ยวคุณอ้อจะร้อนนะครับ
ครับผม
นะฮะไปดูอย่างอื่นต่อไปนะครับถ้าสมมุติเข้านะครับที่นี่ถูกหน่อยนะครับ หนึ่งหมื่น กีบต่อคนประมาณสี่สิบบาทค่าบำรุงวัด
ที่วัดนี้
จะถูกกว่าวัด
เท่าขนมครก
ง่านะฮะประมาณนั้นอ่ะหลังจากนั้นเราไปเที่ยวอีกหนึ่งที่เลยแล้วกันนะครับเราจะไปถ้ำกันในถ้ำติ่งเป็นยังไงฮะ
ถ้ำติ่ง ต้องอันนี้ต้องนั่งเรือออกไปนะฮะคุณผู้ชมครับต้องนั่งเรือออกไปแล้วก็จะ
อธิบายเลยฮะคุณอ้อ ครับ
ทำอะไรนะ
ถ้ำ
ชื่อ
ติ่ง
ติ่ง
ว่าถ้ำติ่ง
ทำติ่ง
อันนี้รู้ไม่จริงถ้ารู้จริงต้องทางนี้ถ้ำติ่งเป็นไงฮะ
มันมีติ่งอยู่ในนั้นใช่ไหมฮะ
หลังจากนั้นเราไปเที่ยวอีกหนึ่งที่เลยแล้วกันนะครับเราจะไปถ้ำกันนะครับจริงๆแล้วระยะทางเนี่ย
ถ้ำติ่ง
อุ้ย
สามสิบกิโลเมตร
ครับนิดเดียว
แต่บังเอิญว่าเรือเนี่ยก็ต้องชิลก็ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับเพราะต้องไหลทวนน้ำบ้างขึ้นอยู่กับฤดูกาลแต่ว่าบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าเวลาฤดูน้ำลงจัดๆเนี่ยบางทีก็ไม่สามารถจะล่องได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องอยู่ที่ฤดูกาลด้วย
ใช่ ใช่ นี่
นะครับเข้าไปด้านในก็จะเจอสองถ้ำชมบรรยากาศไปแล้วกันนะครับให้ดูเพียงแค่บรรยากาศจะมีสองถ้ำนะครับถ้ำด้านบนกับถ้ำด้านล่างนะครับ
ตอนนั้นเวลาเวลาช่วงช่วงเทศกาลเขาจะส่งน้ำเขาจะผ่านท่อมาเลยนี่ใช่ไหม
ใช่
ครับถูกต้องนะครับก็จะผ่านท่อแล้วก็คน
แล้วก็เนี่ยมาลงลงเนี่ยที่พระเนี่ย
ครับถ้าเกิดสมมุติว่าคนท้องถิ่นก็จะนิมนต์เขาคล้ายว่าแอบเอาพระองค์เล็กๆไปอธิษฐานแล้วไปเก็บไว้
วางไว้
อ๋อ
ในถ้ำ นะฮะแต่ว่าทางเจ้าของสถานที่บอกไม่ต้องเอามาเพิ่มแล้วนะเพราะไม่มีที่ไว้แล้ว
ครับ คนโบราณก็ถือว่าเกิดพระชำรุดนี่เขาไม่เก็บไว้ที่บ้านนะท่านผู้ชมเขาก็เลยเอามาไว้ใน
ครับผม
อ๋อ
วัด
นะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะครับอีกหนึ่งโปรแกรมต้องไปแล้วก็ไปไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลในถ้ำได้ใช้เวลาเดินในถ้ำประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะต้องเป็นคนที่แบบ อดทนหน่อยเพราะว่าข้างในก็จะลำบากนิดหน่อยนะครับนั่นคือที่เที่ยวเรียกว่าทั้งหมดใน Luang Prabang แล้วมาดูเมนูที่ควรจะรับประทานกันสำหรับสองเมนูนี้ตั้งตารอคอยให้ดีนะครับมีหลายร้านที่ขายไม่จำเป็นเฉพาะร้านนี้ร้านเดียวนะครับแต่ว่าสิ่งที่กำลังจะบอกนี่สอนวิธีการทำก่อนช้าๆใจเย็นๆคุณโกะ สลัด Luang Prabang หรือสลัดผักน้ำมีที่นี่ที่เดียว น้ำสลัดต้องทำเองครับเริ่มต้นจากนะครับคุณต้องใช้น้ำมันพืชประมาณนี่สัดส่วนนะครับที่ทำอยู่เนี่ยน้ำมันพืชประมาณครึ่งขวดลิตรก็ประมาณครึ่งลิตรใส่ลงไปมายองเนสประมาณหนึ่งถ้วยใหญ่นะครับไข่ต้มประมาณสี่ฟองนะครับใส่ลงไปรวมกันแบบนี้นะครับแกะแกะฉีกฉีกนะครับน้ำส้มเกลือ
ใส่กระเทียม
กระเทียมนะครับพอประมาณน้ำส้มเยอะหน่อยเกลือนิดเดียวกระเทียมนะครับเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับใส่อะไรเพิ่มเติมอีกนะครับเขาจะนำไปปั่นนะครับปั่นให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะดูเลยนะครับเวลาปั่นนะครับนี่ปั่นจนมันเป็นเนื้อเนียนเนียนนวลน้ำมันพืชรวมกับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็จะใส่น้ำตาลทรายนะครับเพิ่มนะครับในปริมาณที่เยอะพอสมควรแล้วก็เอามาปั่นอีกทีหนึ่งนะครับถึงจะเสร็จสิ้นกลายเป็นน้ำ
สลัด
สลัดผักน้ำหลวงพระบางนี่เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งไม่เหมือนชาวบ้านของเขานี่คือหนึ่งเมนูเดี๋ยวคุณโก้คุณต้องทำนะครับ
ครับ
สลัดนี้จะเสิร์ฟกันแบบสดๆทำเสร็จแล้วก็จะราดแล้วก็รับประทานได้เลย อีกหนึ่งเมนูนะครับเมนูนี้เป็นเมนูที่คนไทยอาจจะไม่คุ้นเลยแล้วก็เห็นหลายๆครั้งที่วางขายก็จะไม่รับประทานเขาเรียกว่าอ๊ะหลามอ๊ะแปลว่าอะไรฮะ
อ๋อแปลว่าหนุ่มๆหลามอ้วนมาก
นะฮะแล้วหลามอะฮะ
ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกดูผมไว้อ้อหลามดูดิ
อ๊ะหลามเป็นเมนูประจำเมืองเลยนะครับเรียกว่างานบุญงานพิธีงานนับหน้าถือตาจะต้องทำคล้ายๆกับเหมือนกับของเราก็คือเหมือนกับต้มรวมผักหรือจับฉ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผักที่ใช้จะมีมะเขือม่วงตะไคร้ตำลึงเห็ดหูหนูถั่วพริกส่วนผสมของข้าวเหนียวบางอย่างที่ตำลงไปที่ขาดไม่ได้ก็คือต้นสะคานนะครับต้นสะคานเป็นไม้ท้องถิ่นไม้เถาที่มีเฉพาะในหลวงพระบาง
ต้มยำเนี่ย
ไอ้เจ้าต้นสะคานนี้ก็จะเอากิ่งใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะเอาเฉพาะเนื้อไม้มาต้มจะให้กลิ่นสมุนไพรและชาชารสชาติจะออกแปลกๆนะครับเมื่อต้มและเคี่ยวรวมกันแล้วจะเหมือนกับคล้ายๆกับแกงเลียงผสมกับจับฉ่ายอย่างไงอย่างนั้นเลยนะครับ
อ่า
วิธีวิธีการรับประทานนะครับนี่ผักน้ำ ผักน้ำเป็นพืชที่อยู่ริมแม่น้ำโขงเกิดดีเฉพาะในบริเวณแถบเมืองหลวงพระบางที่น้ำไหลผ่านนะครับแล้วก็ไม่ได้มีให้รับประทานทุกฤดูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทานในหลวงพระบางมีเฉพาะบางฤดูเท่านั้นเนี่ยเวลารับประทานเขาก็จะใส่อย่างอื่นผสมนะครับ
อ๋อเหรอ อันนี้ก็คือกับน้ำสลัดที่ที่
ใช่ใช่
ที่ทำ
ที่ทำมัน
ใช่
อยู่นะครับ บางร้านเฉพาะผักน้ำอย่างเดียวแล้วก็ราดน้ำสลัดเลยบางร้านก็อาจจะใส่
ไข่ต้ม
ผักชีใส่ผักต้มใส่สะระแหน่ผสมเพื่อเพิ่มรสชาติมากขึ้นอาจารย์พร้อมยังครับ
หนูขออนุญาตทำอันนี้เพื่อให้มันร้อนก่อนแล้วเดี๋ยวไปปั่นทีหลังใช่ไหม
ถูกต้องอันนี้
นี่
ได้ได้
เอาอ้อหลามให้มันร้อนก่อนนะครับเริ่มต้นจากน้ำซุปไก่ใส่เนื้อไก่ด้วยนะครับแล้วก็ใส่เกลือหรือน้ำปลาเล็กน้อย
นี่นะฮะ
รสชาติไม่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 ใส่แล้วเรียบร้อยครับ
อ๋อใส่แล้วนะฮะ
ฮะเหลือเฉพาะผัก
ใส่หมดแล้ว อาจารย์เอาผักใส่
อันนี้มะเขือม่วงครับ
อันอันนี้ต้องใส่ก่อนป่ะครับเพราะว่ามันมัน
ใส่เลยครับใส่เลยฮะใส่เลย
นี่ฮะ
นี่นี่ให้ให้กล้องทันหน่อยให้
ใส่สักสองท่อน
นี่นะฮะดูนะฮะ
กล้องทันนิด นี่ให้กล้องเห็นเนี่ยคือ
มันเหมือนจะสดๆแล้วครับเป็นเป็นเหมือนเป็นขอนไม้หรือเป็นกิ่งไม้อะไรสักอย่าง
ใช่ อ่าอ่าอ่า
อันนี้บางที่เขาบอกว่าชาชา
ชาชานิดๆนะฮะชาชาชาส่วนมะเขือม่วงนะครับต้องเอาไปต้มแล้วปอกเปลือกแล้วก็
อ๋อนี่
บี้ให้เละเพราะตัวนี้นะครับเวลาเมื่อทำออกมาปั๊บ
นี่นะ
จะทำให้เมนูชนิดนี้ดูข้นเนื่องจากมะเขือที่เราไปบดมาครับ
คล้ายๆต้มเปลือนะ
อ่าใช่
ครับคล้ายๆคล้ายๆ
ถ้ามุดทางด้านนู้นทางด้านทางด้านอีสานก็น่าจะเหมือนแกงเปลือนะฮะ
แกงเปลือกอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า แล้วก็ใบไอ้นี่ครับอ่าโหระพา
โหระพา
นะครับเอาเฉพาะใบ
นี่เป็นอาหารที่ว่าเป็นอาหารของ
นี่นะอาจารย์
เป็นอาหารหลวงพระบางแท้ๆเคลมได้เลยว่าเป็นเมนูเดียวที่เป็น original นะครับ
ชื่อว่า
ที่เหลือ อ้อหลาม
อ๋อหลาม
อ้อหลาม
จำง่ายๆชื่อคุณอ้อแล้วก็หลาม
มัก หลามอันนี้เราใส่ไปเลยไหมฮะ
ใส่หมดเลยครับหมดเลยหมดเลย
ใส่ได้เลยครับใส่ได้หมดเลยครับ
เพราะไอ้ตัวนี้มันจะไปต้มแล้วมันจะทำให้เหนียวเหนียว
ไอ้ที่เห็นนี่คือมะเขือม่วงนะฮะเอาไปต้มแล้วก็เอามายี
ปอกเปลือก
เอามายีเปลือกไม่เอาครับคุณมาด้านนี้อ่าพี่ต่อยทำอะไรฮะ
มัน ครับ ครับ ขออนุญาตครับ ทางด้านนี้นะครับอันนี้เป็น
อันนี้เป็นน้ำสลัด
ท่านอาจารย์เชิญครับ
น้ำสลัด
ผักน้ำอาจารย์เปิด
น้ำสลัดผักน้ำ
ใช้ใช้ว่าเป็นน้ำสลัดหลวงพระบางนะ
ได้ฮะได้
คือจริงจริงๆก็เหมือนกันนะฮะแต่ที่แตกต่างจริงคือ
ครับ อ่า
นี่ฮะผักน้ำ
ครับ
คือที่อื่นไม่มีผักน้ำเนี่ยมันมันขึ้นได้บนน้ำไหล
นะไปไปไป
น้ำไหลที่น้ำสะอาดถ้าน้ำไม่สะอาดก็ไม่ได้แล้วก็มันไม่ได้มี
ครับ ครับ
ทุก
อีกนิดนึง
ฤดูกาล
อ่ะใส่ไข่สักประมาณ สี่ห้า ฟองบี้ๆลงไปครับ
ครับ
นี่
เห็นนะฮะ
แรงกว่ามากเลย
อ่า
ใช่ครับ
ครับอา
แล้วก็น้ำส้มสายชู
นะครับน้ำส้มสายชูอ่าเชิญนะอาจารย์
ครับ อาจารย์นะเอานี้ก็ได้ครับ
ทัพพี่นะครับทัพพี่
อ่ะเอาอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
เอาทัพพีเลยก็ได้โอเค
ก็ต้องเปรี้ยวๆนิดนึง
เกลือ
ผมขออนุญาตใส่เกลือให้อาจารย์นิดนึงพอไหมนิดนึงนะ
อีกหน่อยนึงครับ
อ่าโอเคลองดูก่อน
โอเคครับตัดรสด้วยเกลือแค่นั้นโอเคครับ
ครับ
เนี่ยเราใส่เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ยังยังไม่ปั่นนะมีอีกผงชูรสคนที่ที่กินผงชูรสเยอะ
ปั่นเลยไหมครับ
เยอะ
มากนะแต่ว่า
เยอะเยอะ
เราเราไม่เราไม่ใช่นะแต่นี้ทำให้ดูก็เลยต้องใส่ตามนั้นนะนะฮะ
อ่า
ธรรม
นั่นแหละฮะ
ธรรมดาท่านผู้ชมเขาใส่ประมาณครึ่งทัพพีเป็นอย่างต่ำ
ก็นี่ก็ผมครึ่งทัพพีเลยนะเนี่ย
เออนะฮะแล้วค่อยๆปั่นนะฮะ
นะครับแล้วเราก็ปั่น เอาละครับ
confirm น้ำตาล
เขาจะให้เติมน้ำตาลอีกครับ คุณนวัดคุณนวัดกินหวานมาก
เฮ้ยมีน้ำพี่วัดเอาน้ำส้มอีกเหรอ
ไม่ฮะมันต้องเปรี้ยวหวาน
เขาจะเติมเขาจะกลัวเขาไม่หวานนี่ฮะแต่นี่พอใจยังฮะพอใจยังฮะพอพอใจยังฮะ
อีกครับ ยังฮะ
โอ้ย
สลัดผักน้ำมันต้องอย่างนี้เอาเอาที่เหลือทิ้ง
เอาละ
เอาละ
ไว้เงี้ยวางไว้
โอ้โหคุณผู้ชมดูครับดูครับอันนี้แต่แน
อ่ะ อ่ะ
่
โอ้โห
อ่ะสลัดสลัดสลัด
ผม ผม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 อันนี้ก่อนเลย
ขอทัพพี่นะครับขอทัพพี่นะฮะ
อ่ะทัพพีทัพพีเชิญ
นี่นี่นี่ฮะผมยอมเสี่ยงให้ท่านผู้ชม
ไม่ไม่
ผมอยากจะรู้ว่ารสชาติมันเป็นไงเท่านั้นเองอ่ะแล้วผมบอกแล้วรายการผมผมไม่โกหกดีก็บอกว่าดี
ครับทำไม่ดี
ไม่ ไม่ดีผมด่าเละเลย กลิ่นก่อนอื่นเลยกลิ่นมายองเนสน้ำมันพืช เต็มเต็มใช้ได้กลิ่นยะใช้ละยาเด้ แล้วก็กระเทียมตามมาแบบเต็มเต็มรสชาติ
โหใจถึง
อืม
รสชาติดีมากครับ
เอ้ย
รสชาติดีมากครับ
นี่
รสชาติดีมากครับ ผักนี่การันตีเลยว่า
จริง
อร่อยมาก
ขึ้นเครื่องมาเลยนะ ขึ้นถึงมากเลยโอเค ทำไมอ่ะ มันเป็นอะไรเหรอ
ก็แกแกกินดิ
ทำไมก็ดีอยู่อยู่เฉยๆไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลย เออ เอา
แนะนำว่าถ้าอยากทานให้ไปที่ Luang Prabang นะครับ อย่าทำอย่างนี้นะครับ
จริงเหรอ
อ่ะครับ
ทำไมอ่ะ
ดูน้ำซุปหนูดีกว่า
ฮะ
ดู ดูอ้อหลามหนูดีกว่าอ่ะ
ทำไม
เนี่ยดูดูดูเจ้าของสูตรเลยครับ
ทำไมอ่ะ
อ่ะกินเนี่ยกิน
ไม่กินแล้วกินแล้ว
กินละ
ไหนมันเป็นยังไง
เป็นยังไงอ่ะเปรี้ยวเหรอ
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงขอชิมหน่อยสิ
โอ้ยพี่
ทำไม
พี่ น้ำมันเต็มปากเลย
เอาก็จริงๆมันต้องน้ำมันเยอะ
เฮ้ยแต่อร่อย อร่อยใช้ได้
ๆอืม
กินได้กินได้จริงๆกินได้
กินเฮ้ยกูต้องกินผักหวานกูต้องกินผักหวาน
ถ้าไม่ใส่น้ำมันมันก็ไม่มีเบสที่มันทำให้
เขาเรียกผักอะไรนะ
ผักน้ำ
ผักน้ำ
ผักน้ำอร่อยจริงๆอันนี้อันนี้เรา
มีที่เดียวนะ เวียงจันทร์ก็ไม่มี
อันนี้เราทำเป็นเล่นกันไปอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
จริงๆท่านผู้ชมครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
เอาซุป อ้อหลามอ้อหลามนี่เขาจะใส่เฉพาะความเค็ม
นี่นี่ นี่นี่อ่ะ
นะฮะใส่เฉพาะความเค็ม
แต่มันมันหวานได้ยังไงวะ มันหวานมะเขือปะ
ขอไม้หน่อยเลย
ท่านผู้ชมครับเอางี้แล้วกันไอ้สลัดเนี่ย
ไอ้ไม้
ท่านไปแต่งรสปรุงรสแต่ว่าวิธีการทำน้ำสลัดอันนี้โอเค
ครับ
อันนี้พูดจริงๆแล้วพูดจริงๆไม่เล่นไม่เล่นนะแต่ว่าไอเนี่ยไออ้อหลามเนี่ย
ฮะ
อ่ะลองอ่ะลองอ่ะลอง
ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะลอง
มีมีกลิ่นไม้ไหม
มือ
มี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 
อ่า
แต่ว่า
แต่ว่า
ไม้สักคาน
ไม้ชนิดนี้เวลากินเข้าไปแล้ว พอพอจะชา
แหมพูดไปเรื่อยกินแล้วจะชาจะชา
โอ้
อร่อย
ขออันหนึ่ง
ขอหน่อย
ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ไม่กินไม่ปกติ
มันร้อนอยู่
โอ้ยร้อน
พอพอพอ
เดี๋ยวนะมันมีรสเผ็ดมันมี
ขอชิม
เอาเอางี้แล้วกันเวลาผมมีน้อยผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบเลยว่า
รสเผ็ด
ครับ
ข้อที่หนึ่งอร่อยมาก
ครับ
ข้อที่สองถ้าท่านไปท่านต้องเอาเมนูนี้กินอ้อหลาม
อ๋อหลามอร่อย
ครับ
อร่อยอร่อย
ด้วยความจริงๆแล้วเนี่ย
เออด้วยความสัตย์จริง
การไป Luang Prabang เนี่ยคุณผู้ชมครับการกินพวก
อือหืออร่อย
ต้มที่มันมีผักเยอะๆกับสมุนไพรแบบนี้รสชาติมันจะ อีกแบบหนึ่ง มันจะไม่เหมือนบ้านเราอ่ะไม่เหมือนเลยครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าไอ้ตัวเปลือกไม้อย่าเอาไปแทะเล่น ไม่งั้นเนี่ย
เดี๋ยวลิ้นจะชา
เดี๋ยวพอมาคุยไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะ แล้ว
มันต้องใส่นิดนึงน้ำตาลไม่ละลาย
อันนี้ คือกินอะไรก็แล้วแต่ถ้าไป Luang Prabang
นี่อร่อยนะอ่ะ
สองเมนูนี้จะต้องเดินทางไปตามหารับประทานให้ได้ก่อนกลับเพราะมีที่นั่นที่เดียวครับ
ใช่ครับและแนะนำว่าต้องกินคู่กันด้วยเพราะกินอันนี้อย่างเดียวไม่น่าจะไหวกินอันนู้นด้วยสดน้ำอร่อยสุดๆนี่คือความสุดยอดของเรานะที่ไปเสาะหามาแล้วทำให้ดูกันแล้วลองทำดูกันแล้วกันเพราะนี่คือ
ครับครับ
Amazing ต่างแดนครับ แม่สุดยอดเห็นไหมฮะ อยู่ใกล้แค่นี้ยังต้องไปนะ
ไป
ฮะ อร่อยด้วย
อร่อยอร่อย
เนี่ยอะไรอะไรที่ชื่อได้ว่าอ้ออ้อเนี่ยอร่อยหมดทุกอย่างเชื่อผมเชื่อผม
ไอ้ยะ
ไปเลย
แต่ว่าในรายการเราก็มีนะฮะ
ครับ
อ่าอ๋อ
อ๋อแอะฮะ อ๋อแอะนะฮะท่านผู้ชมฮะอย่างที่พูดแล้วนะฮะอย่างตอนต้นเราดูกันเนี่ยประวัติชีวิตของอาสะอาดต้องขอประทานโทษด้วยสำหรับบางท่านนะฮะ
โอ้โห
ครับ
คือผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าถ้าจะเล่าเรื่องท่านให้ทั้งหมดต้องใช้เวลาประมาณแปดเดือนนะฮะ
ครับ
ทำทอล์กโชว์ติดต่อกันไปเลยทุกวันด้วยนะทุกวันแปดเดือนถึงจะได้ท่านมีอะไรเยอะมากแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านมีที่น่ารักและน่าสนใจสุดถ้าท่านเห็นเวลาที่อาพูด
ใช่
ใช่ครับ
ท่านมีความรักครับ
ครับ
ท่านมีความตั้งใจมีความจริงใจมันข้างในมันพลังอ่ะนั่งเฉยๆก็เป็นพลังแล้ว
ครับ
รูปตอนท้ายที่มอบนะและอาก็ทำมืออย่างเงี้ยไอเราก็พยายามจะทำบ้างนะที่จะเหมือนทำจนตายก็ไม่เหมือนครับแล้วแล้วแล้วคนยืนข้างนอกยืนอาก็บอกต่อยทำงี้ทำงี้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมหันไปพูดกับอาเองว่าทำเล่นๆกันนะจะให้เหมือนอาผมหันไม่ได้หรอกครับอา วุฒิภาวะมันยังไม่ถึง ผมนะเป็นคนพูดวุฒิภาวะมันยังไม่ถึงทำยังไงมันก็ไม่เท่เท่าหรอก
อืม
เออ เฮ้ยสุดยอดวันนี้เราจะจากลาท่านไปด้วย
สุดยอด
คุณรังสรรค์ปัญญาเรืองครับผมชอบเขามาก
เฮ้ย เขาเป็นใครอ่ะ
เขาคือคุณสงกรานต์ The Voice
ครับ
เออ
โอ้โหใครเป็นแฟนๆพ่อหนวดของเราเนี่ยนะครับ <laughs> รับรองคืนนี้ครับเพลงหรือมันไม่มีอยู่จริง
นะ
อันนี้เขาแต่งเนื้อร้องเองนะฮะเรียบเรียงเองนะฮะแล้วก็ทำทำนองเพลงเองทั้งหมด
อืม
ครับ
เขาบอกว่าความรักเนี่ยมันเหมือนการเดิมพันหัวใจเข้าไปสู่ปลายทางซึ่งมีรางวัลรออยู่เขาบอก
ไม่ต้องไม่ต้องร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 ้องฟังเขากันแล้วกันนะ
ฟังเขา ฟังเขา
ครับผม
แล้วหวังหวังว่าท่านเมื่อฟังเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ไม่ต้อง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 คืนนี้จะนอนหลับฝันดีแล้วมีความ
ครับ
พอกันเลยนะทั้งสองข้างน่ากลัวด้วยกันเลยนะฮะนอนหลับฝันดีมีความสุข ราตรีสวัสดิ์ครับ
แต่ละคนก็ต่างต้องการได้รักอย่างในนิทานที่มีกุหลาบโรยพื้นปลายทางนั้นมีรางวัลรออยู่แต่ความเป็นจริงไม่เป็นเหมือนใจเมื่อรักอยู่ไหนไม่รู้ หาโอกาสไม่พบไม่อยู่ทุกก้าวไม่เคยง่ายดาย มันเป็นเพียงการวางเดิมพันหัวใจ ว่าใครจะใหญ่กว่าใครเพื่อชิงรางวัลนั้นแสนยิ่งใหญ่มันคือความรัก อยากจะรู้ว่ายังจะมีสักคนอีกไหม ที่การเดินทางได้เกิดให้โอกาสฉันเธอได้โปรดจงเปิดให้เจอสักที มีรักมากองมารอไว้ แต่อีกนานไหม ถึงจะมี หรือว่าคนที่รออยู่นี้ไม่มีอยู่จริง อาจเป็นเพราะต้นทุนที่มีของเรามันไม่เท่าใคร ยังมีปลายทางเอาไว้ให้ฝันให้ ดิ้นรน อยากรู้ว่ารักมันเป็นอย่างไรอยากใช้สักคนและขอแค่เพียงใครสักคน ที่จะมาปลอบโยนเมื่อฉันนั้นพลาดและคอยเติมเต็มช่องว่างที่ขาดหาย อยากจะรู้ว่ายังจะมีสักคนอีกไหม ที่การเดินทางได้เกิด ให้โอกาสฉันเธอได้โปรดจงเปิดให้เจอสักที มีรักมากองมารอไว้ แต่อีกนานไหม ถึงจะมี หรือว่าคนที่รออยู่นี้ไม่มีอยู่จริง ให้โอกาสฉันเธอได้โปรดจงเปิดให้เจอสักที มีรักมากองมารอไว้ แต่อีกนานไหมถึงจะ มี หรือว่าคนที่รออยู่นี้ไม่มีอยู่จริง หรือว่าคนที่รออยู่นี้ไม่มีอยู่ จริง ที่ได้ชิงรางวัลมันแสนยิ่งใหญ่มันคือความรัก
หกสิบสอง ปีที่ทำงานอาชีพนี้มา
อยากจะ
มันที่สุดแล้วครับของชีวิตการแสดง
มีสักคนอีกไหม ที่การเดินทางได้เกิด ให้โอกาสฉันเธอได้โปรดจงเปิดให้เจอสักที
Hi YouTube สวัสดีครับ
อ่าอย่า
สวัสดี
สวัสดี
ลืมติดตามนะครับ อย่าลืมติดตามอะไรครับผมติดตาม
อย่าลืมติดตาม
ทูไนท์โชว์ นะครับใน BornTvOfficial ครับ
ครับ
Subscribe กันเยอะๆครับ แชร์ไปเลยครับ แชร์ไปเยอะๆครับ
Hi YouTube
ฮะ
หลายคนยังไม่รู้จักว่า YouTube แปลว่าอะไร
YouTube Hi
แปลว่าอะไรครับ
YouTube เนี่ยนะ You ก็คือคุณไง
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
ทูบก็คือทูบ
อ่ะอะไรไง
ครับ
ให้ทุกคนพวกคุณจุดธูป
อ่ะจุดจุดทูบ